เสียงตีก้นเหรอ หึตีตี ตีตีก้นเหรอครับ ตีเปล่าไม่ใช่กูละ นี่ครับ ต้นเสียงมันมาจากนี่ นี่น่าจะขึ้นอืดแล้ว <laughs> พ่อนึกว่าขึ้นอืดแล้วลูก ยังไม่ตายเนาะ <laughs> เสียงนี่มันขึ้นอืดแล้วนั่นเนี่ยอ้วน เหนื่อยเหรอลูก เหนื่อยเหรอครับ อ่ะ นอนต่อ อืมอ่ะนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนพักก่อน นั่งพักก่อนไหม อ่ะ อืม อ่ะนั่งพักคุยกันก่อน โอ้ยง่วงเหลือเกิน อะไรจะมันจะง่วงขนาดนี้ เนาะลูกเนาะ ยังยังยังจะคึกอีก ยังจะคึกอีก ยังยังจะคึกจะไปจะไปชนกับเขาอีก อ่ะ นั่งก่อน นั่งก่อน อ่ะ กินนมเสริม แคลเซียมก่อน โอ้ย มันง่วงเนาะลูกเนาะ ถ้านั่งนี่เดียวกับแม่โก้เลย อ่ะ พ่อรู้เม็ดเดียวมันไม่เคยพอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคี้ยวบ้างดิ หนูต้องเคี้ยวบ้างดิครับ เออ อย่างนั้น อ่ะ อีกสองเม็ด วันนี้พอก่อน เดี๋ยวเคี้ยวมั่งอ้วนเคี้ยวมั่ง อ่ะเม็ดสุดท้ายนอนได้ เดี๋ยวเกาพุงให้ มา นอนลงไป อืม โอ้ย <laughs> แล้วมันเสียงแปลกๆล่ะลูก แล้วมันเลอะจังเลยล่ะเนี่ย ไปเลอะอะไรมา ไปเล่นอะไรมา เอามา เกาก่อนให้ก่อนอ่ะ วันนี้ไปเล่นอะไรมาครับ ทำไมเลอะจังเลย หึ ต้องไปอาบน้ำก่อนนะเนี่ย เลอะเกิน ดูฟันนี่ ให้เพื่อนๆดูดิ คือทินี่แบบปราศจากหินปูนนะครับผม เป็นเพราะไปเคี้ยวพวก หูวัวนู่นนี่นั่น เคี้ยวเยอะ ก็เลยไม่มีหินปูนครับ อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวพอทำงานปุ๊บ มันก็จะนอนตรงนี้แล้วครับ นี่ครับ ที่นอน เป็นทั้งที่นอน ที่แทะ และที่อะไรอีก <laughs> แล้วดู ดูขาโต๊ะเนี่ย ไม้นี่อยู่ประมาณนี้ อันนี้ อันนี้เริ่มต้น แล้วมันแหว่งหาย ค่อยๆ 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 หาย <laughs> ยัง ยังจะดูผลงานตัวเองอีก <laughs> โอเคครับผม วันนี้อัปเดตกันเพียงเท่านี้แหละครับ อ้วนง่วงมากแล้วครับผม ไม่ไหวแล้วดูเลย <laughs> ดูหน้าตา โอ้ยังจะกวนอีก <laughs> ที่ไปก่อนละครับ จะไปไหน เสียง ไปแล้วครับ